ก็สี่ยัง อ๋อคือผ่อนครับ โอ้ยยองขาแล้ว ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนโคกเดอะสตอรี่นะครับวันนี้อยู่กับชินกรซาว วันนี้เอาเคียงมาลงครับ งานบวชครับผม สถานที่แคบแคบตั้งเลยเนาะครับ วันนี้เขาลงหกคูณแปดครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับ นี่ครับสถานที่วันนี้ครับ วันนี้มาลงเครื่องเสียงครับ สถานที่แคบครับ น่าจะลงตรงนี้ครับนะครับ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตอนนี้ขึ้นนั่งร้านเลยแล้วครับ ตอนนี้ติดตั้งระบบไฟครับ เป็น รูปแมงมุม เหลือตู้ครับผมโอ้ยบรรยากาศฮ้อนฮ้อน อืม ภาคดู
ภาพบ่ได้อะ
กินข้าวก่อนครับให้ตังเคียง เสร็จเรียบร้อยครับ ระบบไฟระบบเสียงเสร็จเรียบร้อยครับผม
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮาดีมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจ ด้วยความลำบากข้าวปลามันแห้งลายสิให้เห็น